ตอนนี้หลายฝ่ายก็จับตามองความสัมพันธ์ของพรรคร่วมรัฐบาลนะคะหลังจากที่เขาบอกว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องของไม่ว่าจะเป็นรถเมล์ NGV ล่าสุดเรื่องของการแต่งตั้งปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะเพราะว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยพยายามที่จะเสนอชื่อของคุณมงคลสุรสัจจะนะคะเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยแต่ว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าขอชะลอออกไปก่อนเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของความโปร่งใสนะคะแล้วก็ล่าสุดทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยบอกว่าจะมีการผนึกกำลังนะคะกับพรรคชาติไทยพัฒนาผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมโดยจะเริ่มต้นนะคะในวันนี้ละค่ะที่จะเดินหน้ากันแล้วนะคะหลังจากท่านนายกรัฐมนตรีสั่งชะลอนะคะการแต่งตั้งปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะ
ครับ ซึ่งนี่ก็เป็นท่าทีล่าสุดนะครับหลังจากนายสุประชัยใจสมุทรนั้นหารือกับนายเนวินชิดชอบผู้สนับสนุนพรรคภูมิใจไทยโดยยอมรับครับว่าการชะลอแต่งตั้งนายมงคลสุรัตน์สัจจะเป็นปลัดมหาดไทยทำให้อึดอัดกับการร่วมรัฐบาลแต่ก็ยืนยันว่าจะไม่ทบทวนการเสนอชื่อนายมงคลแล้วก็จะให้รักษาราชการแทนหากยังไม่แต่งตั้งภายในสิ้นเดือนนี้
พรรคการเมืองซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับยืนยันครับว่าเราไม่ได้ทำอะไร ในความดีงามด้อยไปกว่าพรรคการเมืองพรรคอื่นเลย นะครับเพียงแต่ว่าคนทำรูปอาจจะไม่หล่อ ก็เลยมีปัญหา ยังอยู่กันได้ครับ อึดอัดครับ อึดอัดครับ อยู่กันได้แต่อึดอัด
และในวันนี้ครับพรรคก็จะเสนอที่ประชุมสสให้มีมติสนับสนุนกฎหมายนิรโทษกรรมและจะเปิดฉากรณรงค์ในพื้นที่ทั่วประเทศโดยไม่สนใจนายกรัฐมนตรีเช่นกัน
ขณะที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ย้ำว่าตัวเองนั้นมีสิทธิ์ชะลอการแต่งตั้งนายมงคล
ผมก็ต้องดูโครงสร้าง
หลังพบข้อมูลใหม่กรณีความไม่โปร่งใสในโครงการเช่าคอมพิวเตอร์ที่ต้องมีการตรวจสอบเพราะว่ามีหน้าที่รักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติมากกว่าความอยู่รอดของรัฐบาลค่ะ
รูปแบบวิธีการ ผมไม่ทราบ ผมมีหน้าที่รักษาประโยชน์ของประเทศครับ
คือวันนี้เนี่ยการอยู่รอดของพรรคร่วมรัฐบาลกับการรักษาความถูกต้องในจุดยืนของท่านนายก
ผมก็ชัดเจนแล้วนี่ครับผมก็ชัดเจนแล้วว่าเรื่องนี้เนี่ยที่จำเป็นจะต้องมีการมาดูกันเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่กระทบกระเทือนกับเรื่องของโครงการที่มีผลกระทบต่อประโยชน์ของประเทศครับ